สวัสดีทุกๆคนนะคะลีค่ะจากช่องเกาลี วันนี้ลีมีเมนูยำปลาทูนะคะ ใส่ มะม่วงเปรี้ยวมาแนะนำให้นะคะ เออส่วนผสมที่ลีจะมายำปลาทูมะม่วงเปรี้ยวนี้ก็จะมีอยู่คือหอมเจียว แล้วก็หอมแดงนะคะ แล้วก็น้ำปลากระเทียมเจียว มะนาวพริกป่นและน้ำตาลทราย อันนี้คือมะพร้าวขูดนะคะ มะพร้าวขูดเนี่ยเดี๋ยวลีต้องไปคั่วให้มันแห้งๆนะคะ ก็จะมีขิงอ่อนซอยนะคะลีก็จะมาซอยใส่ แล้วก็มีต้นหอมผักชี นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวลีจะไป พาไปทำเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะยำปลาทูใส่มะม่วงเปรี้ยวแซ่บๆนัวๆมาม่ำกันเลยค่ะ อืม ปลาทูโตะชิ้นใหญ่ๆเลย อืม